สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอแข่งกันไปแข่งกันมาเนี่ย รายได้ของอุตสาหกรรม มันไม่โต ถูกไหมทั้งที่เศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวจากช่วงโควิดปี 2023 เนี่ยจะเป็นการแข่งกันด้วยคุณภาพ นะครับซึ่ง
ครับ
ในมุมมองของเราเนี่ยผมว่ามันก็เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดของทาง Advance
ตกลงมุมมองคุณพิสุทธิ์ เรื่องของภาวะการแข่งขันของกลุ่มเนี้ยมันจะเบาบางลงไหมหรือมันยังเข้มข้นคึกคักดุเดือดเหมือนเดิมครับคุณพิสุทธิ์
เดี๋ยวผมพูดแบบนี้ นะครับ
ครับ
ผมแบบเป็นคนชอบแบ่งอะไรเป็นส่วนๆนะครับ
อืมอืมอืม
ส่วนแรกเนี่ยก็คือเริ่มจากวันที่ DTAC กับ True เนี่ยประกาศ ว่าจะควบรวมถ้าจำได้ประมาณพฤศจิกปี 2021 นะครับประกาศ วันนี้ปุ๊บวันรุ่งขึ้น Advance ออกโปรเลย ย้ายค่าย
อืม
ถ้าจำได้นะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นการแข่งขันมันเริ่มหนักขึ้นตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมาแหละ นะครับมันก็ลากยาวมาถึงปี 2022 ทั้งปี อย่างน้อย 3 ไตรมาสจนถึงไตรมาสที่ 4 นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอแข่งกันไปแข่งกันมาเนี่ย รายได้ของอุตสาหกรรม มันไม่โต ถูกไหมทั้งที่เศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวจากช่วงโควิด แต่รายได้ไม่โต นะครับก็เพราะว่ามัวแต่แข่งกัน นะครับ
อืม
จนสุดท้ายเนี่ย Advance มาถึงจุดที่ คิดได้ ว่าเราเปลี่ยน กลยุทธ์ของการแข่งดีกว่า
อืม
นะครับจากการแข่งกันตัดราคา เพื่อจะหวังได้ฐานลูกค้าของคู่แข่ง มาแข่งกันบนเรื่องของคุณภาพของโครงข่าย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราตีความ จากสิ่งที่ผู้บริหารเล่าให้เราฟังแล้วก็สิ่งที่เป็นตัวเลข ที่มันแจ้งออกมาเป็นเป้าหมายในการใช้เงินในการเติบโตเนี่ยที่ประกาศออกมานะครับดังนั้นเนี่ย เรากำลังมอง ธุรกิจนี้เนี่ยเปลี่ยนรูปไปจากการแข่งขันด้วยการตัดราคาอย่างเดียวเลย นะตอนนี้
อืม
ปี 2023 เนี่ยจะเป็นการแข่งกันด้วยคุณภาพ นะครับซึ่ง
ครับ
ในมุมมองของเราเนี่ยผมว่ามันก็เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดของทาง Advance เพราะอะไร นะครับเพราะว่า1เขาตัดราคามา9เดือนมาประมาณ 3-4 ไตรมาสแล้วเนี่ยไม่ work
อืม
นะครับอันหนึ่ง สองเนี่ย เขารู้แล้ว ว่าการควบรวมเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่ๆนะครับแล้วหลังจากการควบรวมในช่วงแรกเนี่ยมันคือการเอาโครงข่ายของ DTAC กับ True เนี่ยมารวมกัน โอกาสที่จะเกิด ปัญหาในเชิงของบริการ ในเชิงของสัญญาณในเชิงบริการในเชิงของพนักงานขายเนี่ย มีแน่ๆ จะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราเชื่อเลยว่า Advance กำลังเปลี่ยน เกม จากเกมราคาไปเป็นเกมคุณภาพเพื่อจะใช้คุณภาพเป็นตัวดึงลูกค้า จาก DTAC กับ True ที่มีโอกาสที่จะมีปัญหาจากการรวมโครงข่าย
อืม
นะครับนั่นคือสิ่งที่เราอ่านนะครับ
ครับก็เลยมองว่าการแข่งขันด้านราคาน่าจะลดความดุเดือดลงหันมาแข่งขันด้านคุณภาพแทนซึ่งก็น่าจะดีต่องบการเงินใช่ไหม <chuckles> ไม่งั้นเนี่ยโอ้โฮทุ่มกันเยอะๆกำไรบางทีก็บางเชียวนะลองแล้วไม่ work ใช่ไหมครับคุณพิสุทธิ์
ใช่ครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมAdvance ผู้บริหารเนี่ยถึงบอกว่าปีนี้เนี่ยคาดหวังว่ารายได้จากธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยจะโต 1-3% จากปีที่แล้วเนี่ยที่
อืม
รายได้ธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ย แฟลตหรือประมาณเท่าเดิม นะครับ
ครับ ครับ เราถามฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาคิดแบบนี้ว่าโอ้เรื่องของราคาไม่แข่งแล้วล่ะแข่งด้านคุณภาพดีกว่าเราก็ต้องดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยใช่ไหมว่าจะหันมาแข่งสไตล์เดียวกันหรือเปล่า เพราะถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็คือ DTAC กับ True เนี่ยถ้าเขายังเร่งสงครามราคาอยู่เหมือนเดิมเนี่ย ท้ายสุดเดี๋ยว Advance ก็ต้องกลับลำมาสู้หรือเปล่าคุณพิสุทธิ์ฝั่งนู้นเขาว่ายังไงเนี่ยเรื่องของการแข่งขันราคาเนี่ย
ครับเราก็เพิ่งจะเสร็จจากการพาผู้บริหารของ DTAC เนี่ยไปเจอกับลูกค้าสถาบัน นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตคำถามหนึ่งนะครับในหลายๆคำถามที่
อืม
ลูกค้ากองทุนทุกกองเนี่ยจะถามนะครับ
อืม
ซึ่งผู้บริหารของ DTAC เนี่ยก็พูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะครับว่าแน่นอน การที่ ผู้ประกอบการเนี่ยหยุดแข่งเนี่ยมันดีกับตลาดโดยภาพรวม
อืม
นึกภาพไหมครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ยอดใช้ เน็ตมือถือเนี่ยมันเพิ่มขึ้นปีหนึ่ง 20-30% มันเพิ่มเร็วมากนะครับเราใช้มีแต่เพิ่มไม่มีใช้ลด นะครับแต่ราคาต่อหน่วยเนี่ยมันลดลงเร็วกว่านั้น ราคาต่อหน่วยไม่ได้หมายถึง ARPU นะครับหมายถึงราคาต่อหน่วยก็คือเอาจำนวน Data ที่เราใช้หารด้วยราคาเอาราคาที่เราตั้งหารด้วยจำนวน Data ที่เราใช้เนี่ยมันลดลงเร็วมาก นะพวกแพ็กเกจที่ใช้ไม่อั้นเนี่ยมันออกมาเยอะ นะคนพอรู้ได้แพ็กเกจใช้ไม่อั้นเนี่ยก็ใช้กันใหญ่เลยเปิดมันทั้งวันนะครับ
อืมอืม
ยอด Data Consumption หรือการใช้ Data มันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็น่าจะเป็นเกมที่ น่าจะต้องเปลี่ยนไป นะครับจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะครับ
อืม ครับ ครับคำตอบคือทาง DTAC นะตัวแทนของ นะบริษัทใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะจากการควบรวมกันระหว่าง DTAC กับ True ยังคงแบ่งรับแบ่งสู้ ใช่ไหม
อืม
แบ่งรับแบ่งสู้
คือผมมองว่าแบบนี้เขาก็คงดูแหละว่า ถ้าเกิดการรวมโครงข่ายเนี่ยไม่เกิดปัญหา
อืม
ลูกค้าเนี่ยยังได้ประสบการณ์ที่ดี ดีขึ้นไม่ได้แย่ลงนะครับเขาก็คงจะ
ครับ
สมประโยชน์ในการที่จะ ไม่ลดราคาต่อ
อืม
นะครับแต่ถ้าการรวมโครงข่ายมันไม่เป็นไปตามที่เขาคิดไว้ก็คือมันแย่มากกว่าที่คาด ลูกค้าโวยวายลูกค้าแบบ ลูกค้าพอโวยวายก็คือจะย้ายค่ายแหละ นะครับนั่นก็คือเขาอาจจะต้องนำเสนอ
ใช่ครับ
ตัวส่วนลด
อืม
เพิ่มให้อันนี้ก็จะเป็น
<clears throat>
อีกเป็นความเป็นไปได้อีกทางหนึ่งที่จะเกิดการแข่งขันที่มันจะไม่ได้ดีไปอย่างที่ Advance ตั้งเป้าไว้นะครับ
ครับนะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับการแข่งขันจะลดความรุนแรงลงหรือไม่ในเรื่องของสงครามราคาเนี่ย Question mark ไว้ก่อนแล้วกัน <chuckles> Question mark ไว้ก่อนแล้วกันยังไม่แน่นะ <chuckles> ฟังดูแล้วเนี่ยผมต้องใส่เครื่องหมาย question mark ไว้ก่อนนะว่ายังไม่แน่นะครับ